สาว
บรรยากาศการอ่านบทซีรีส์เรื่องใหม่สี่เสือแดนสยาม พี่ปั้นจันของเราเป็นเสือจากแดนใต้ครับก็เลยพยายามจะพูดใต้เรามาฟังสำเนียงใต้พี่ปั้นดีกว่า
สาว ต้องพี่จิมต้องออกเสียงไงฮะ เศร้า อยู่ใต้ไปหลายปี
ผมลองมาหลายเรื่องแล้วเป็น
พูดใต้ได้
ไม่ได้
สาว
จ๋าตายกันหมดตอนพายุคาวแล้วตะลุมปุ๊ก คุณนิมแกแก็บเศร้ามาเลี้ยงเศร้าทั้งรักคู่มันบอลแท้
หนูพูดได้จริงหนูพูดจริงๆได้ป่ะ ฝึกมาหรือว่า คนใต้เหรอ อ๋อฝึกเหรอ
ฝึกเหรอนี่ฝึกเหรอ
ฝึกค่ะ
คนจังหวัดอะไร
จ๋า
แล้วเป็นคนที่ไหน ถ้าบอกสงขลาตั้งแต่เกิด ไม่ถ้าบอกเป็นคนไหนคนพัทลุง
แต่ว่าเกิดขอนแก่น
โดนเกิดขอนแก่น
โอ้โหคนละซีกกันเลย
น้องพิมพ์ของเราเนี่ยเป็นสาวขอนแก่นครับ แต่พอรู้ว่าจะต้องเล่นเรื่องนี้ครับ น้องก็เลยไปฝึกพูดใต้
คนใต้ใต้อุดรพี่
ไหนหนูลองอีกแบบเลยค่ะ ลองเป็นพูดกลางเลยค่ะ
ฝนตกไม่ ฝนตกไม่
ไปพูดกลางไม่ได้
พูดกลางไม่ได้กูงง
แม่ฝึกพูดใต้ครับ จนตอนนี้น้องกลับมาพูดภาษากลางไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมไม่ได้แล้วใช่ไหม
ตั้งไปแล้วแต่หมดวงไปแล้ว
เตรียมพบกับสี่เสือแดนสยาม โดยพี่ปั้นจันเป็นเสือจากแดนใต้ แล้วเสือจากเหนืออีสานและภาคกลางจะเป็นใคร กดติดตามเพจ MonoOriginal เอาไว้ เพื่อรับชมเบื้องหลังสนุกสนุกๆการทำงานต่างๆ ของหนังและซีรีส์ทาง MonoOriginal สนุกแน่นอน
คนใต้คิดว่าไงคะผ่านไหม
หมายถึงสำเนียงใต้หรือสำเนียงกลาง
สำเนียงใต้
สำเนียงใต้ผ่านครับแต่ว่ามันเหมือนกับคนชุมพรคนที่แบบเกือบถึงประจวบเพราะสามคนเนี้ยคนละจังหวัดกันหมดที่พูด แต่มันก็ยังใต้
พอได้
ได้ครับมันได้
พี่
แล้ว